ฮอร์โมนบาลานซ์หรือ Hormonal Balance คืออะไร เข้าใจสมดุลของฮอร์โมน เพื่อสุขภาพที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ ฮอร์โมนคือสารเคมีที่ร่างกายผลิตขึ้นจากต่อมไร้ท่อ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมการทำงานต่างๆ ของร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต การเผาผลาญ ความรู้สึก ความเครียด การนอนหลับ ไปจนถึงอารมณ์ และภาวะเจริญพันธุ์ เมื่อใดก็ตามที่ระดับฮอร์โมนผิดปกติ หรือไม่สมดุล ก็สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างกว้างขวางได้ ทำไมภาวะสมดุลของฮอร์โมนจึงสำคัญ ภาวะสมดุลของฮอร์โมน หรือ Hormonal Balance คือภาวะที่ระดับของฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกายอยู่ในช่วงปกติ ทำให้ระบบร่างกายสามารถทำงานอย่างราบรื่น ไม่เกิดอาการผิดปกติ เช่น นอนหลับยากหรือหลับไม่สนิท น้ำหนักขึ้นง่าย แม้กินน้อย สิวขึ้นบริเวณแก้มหรือกรามเรื้อรัง ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือขาดหาย หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน ผมร่วง ผิวแห้ง ความต้องการทางเพศลดลง เหนื่อยง่าย แม้ไม่ได้ทำงานหนัก